สวัสดีครับตอนนี้อาเฉินก็ เปิดพิสดารนะครับปลาหลังเขียว นะครับ แล้วก็หน่อเหลียงครับมันเป็นเมนูโปรดของอาเฉินเลยนะครับก็คือมาใต้เมื่อไหร่นี่คือถ้าไม่ได้กินปลาหลังเขียวคือมาไม่ถึงภาคใต้นะครับวันหนึ่งก็คือเช้าโลเย็นโล <laughs> อันนี้คือจัดหนักเอาแค่ครึ่งกิโลพอครึ่งกิโลนะครับวันนี้คืออ่ะน้ำจิ้มอันนี้ อ่าน้ำจิ้มรสเด็ดอันนี้ก็ทำเองครับแต่วันนี้เพิ่มเมนูขึ้นมาอีกก็คือกั้งนะครับ สดๆจากทะเล หวานมากนะครับก็คือ ปลาสดๆกุ้งสดๆหอยสดๆนี่คืออาเฉินจะชอบมากนะครับเป็นคนที่ชอบอะไรที่สดๆนะครับอ่าชีวิตคือ อะไรก็ได้ที่ทำแล้วมีความสุขเรากินแล้วมันแซ่บกินไปครับเพราะชีวิตไม่รู้ว่าเราจะได้ตื่นขึ้นมาหายใจอีกหรือเปล่าวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นวันนี้อะไรที่มีความสุขอะไรที่แซ่บเราก็จัดไปนะครับอ่ะดูเปิดพิสดาร เอาปลาหลังเขียวก่อนสักชิ้นหนึ่งนะครับ มา สดสดจริงวันนี้ปลาสดมากนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือใบโหระพาครับเป็นอะไรที่มันคู่กันมากๆคือถ้าไม่มีปลาหลังเขียว ถ้าไม่มีใบนี้ก็คือมัน มันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะครับอ่านะครับสดสดจริงๆวันปลาวันนี้นะฮะ
น้ำจิ้มอีกนะ
เนื้อจะหวานมันไม่มีความคาวอยู่ในตัวครับมันจะหวาน ละมุนเออหวานน้ำต้มกระดูกอะแซ่บเวอร์โอเคนะครับพี่น้อง